ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการบันเทิงการช่างครับสำหรับในวันนี้ครับเราก็อยู่นอกสถานที่กันเราอยู่กันที่ไหนฮะ
อยู่ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีร้อยเอ็ดครับ
เรามาทำอะไรกัน
เรามาแข่งขันทักษะครับ
ก็เราได้เดินทางกันตั้งแต่เมื่อวานเราออกกันเจ็ดโมงเช้าแล้วก็ถึงเมื่อวานตอนประมาณทุ่มฝ่าแล้วในวันนี้คือเป็นวันที่ว่าเราจะต้องเริ่มมาลงทะเบียนตอนนี้เด็กๆก็กำลังกินข้าวอยู่กินข้าวเช้าอยู่อ่านัดมาแข่งอะไรวันนี้
ใช่ครับ งานตีเหล็กครับ
ตีเหล็ก
ครับ
อ่า ใช่ไหมครับ
ผ่านไม้ครับ งานนะทำอาหารครับ
อ่ะวนไปที่ตัวเองวนไปที่ตัวเองวนไปที่อ่ะเมื่อแข่งงานอะไรวันนี้
สบายครับ
งานสบาย <laughs> ทุกคนคิดว่าจะได้รางวัลไหม
ได้ครับ
ได้ครับ ได้ได้ชัวร์ป่ะ
ได้ครับ
ชัวร์ เหรอ
ครับ
เฮ้ยกูไม่อยากได้ <laughs> กูอยากกลับไวอยากกลับไวก็เดี๋ยวในตลอดทั้งวันนะเราก็จะมีการเก็บภาพมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับเดี๋ยวเราก็จะสรุปรวมอีกที โอเคครับ
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการเดินทางของพวกเราครับ ก็มีแวะทานอาหารเที่ยงกันบ้างครับ แล้วก็มาถึงขอนแก่นตอนหนึ่งทุ่มเลยครับ ที่เห็นไกลๆนั้นก็คือหอโหวตครับ ซึ่งเป็น signature ของจังหวัดขอนแก่นที่เราวิ่งผ่านกันเลยนะครับอ่าซึ่งตอนกลางคืนเนี่ยร้านอาหารการกินก็หายากมากครับ พวกเราก็ได้แวะทานผัดไทยกันข้างทางครับ แต่ว่าไม่ได้ทานกันข้างทางครับ เราซื้อไปครับ
คุยครู
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
เดินเดินไปหอประชุมครับ
ไปทำอะไร
ไปรายงานตัวไปเซ็นอะไรไปเซ็นอะไรครูเซ็นอะไรนี่นะครู
อ่า
ซึ่งในวันแรกนะครับก็จะเป็นบรรยากาศของการลงทะเบียนของสถานศึกษาต่างๆที่เข้าร่วมแข่งขันครับ แล้วก็จะมีร้านของอาชีวะมาเปิดให้บริการในสถานที่ลงทะเบียนด้วยครับ ก็จะมีพวกโรตีมีชา มีกาแฟให้เราได้เลือกรับประทานอย่างหลากหลายมากเลยครับ และในช่วงบ่ายครับก็จะเป็นการประชุมเกณฑ์การแข่งขันของทักษะต่างๆครับ
ก็วันนี้ก็เป็นวันแข่งจริงของการแข่งขันทักษะโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพัฒนาบทระดับชาติครั้งที่ห้าครับซึ่งตอนเช้าตอนประมาณเก้าโมงเช้าครับก็จะมีพิธีเปิดอยู่แต่ตอนนี้เด็กๆก็กำลังเตรียมอุปกรณ์อยู่ตอนนี้เราอยู่นะ ฐานการแข่งขัน ทักษะการทำอาหารครับซึ่งเราอยู่กับ ครูที่ควบคุมดูแลมา สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวธรรมวรรณ จรัญเดชนะคะ เป็นคุณครูควบคุม อ่าฐานการประกอบอาหารค่ะ
ครับ แล้ววันนี้คิดว่านักเรียนจะเป็นไงบ้างครับ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจว่า
ชนะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ แล้วก็อีกท่านครับวันนี้เราอยู่กับครูมินนี่ด้วยครับ ซึ่งแข่งขันทักษะ สิบสี่ ขั้นตอนครับ
สวัสดีสวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกัญจนาเทียมทองนะคะคุณมินนี่นะคะ ก็วันนี้ก็เต็มที่ค่ะ ขอให้ได้รางวัลกลับไปค่ะ
ได้แข่งลำดับที่เท่าไหร่ครับ
ลำดับที่ สามสิบค่ะ
สามสิบคาดว่าน่าจะเสร็จสามทุ่มถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราเราจะได้หนึ่งในสามแน่นอนค่ะ
โอเคครับสู้ๆครับ หนึ่งในสามสิบ
หนึ่งในสามค่ะ
อ๋อสามโอเคครับขอบคุณครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แข่งขันทักษะอะไร
ดีเลยครับ
แล้วคิดว่าเป็นไงมั่ง
สนุกครับ แต่ว่าเหนื่อยครับ
อ่าแล้วคิดว่าที่ทำไปงานดีแค่ไหน
ดีครับ
ดีดีแค่ไหนอะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เวอร์ไหมเปล่า
ไม่เวอร์ครับ
ไม่เวอร์โอเคอ่าแข่งขันทักษะอะไรบ้าง
ทักษะอาหารครับ
คิดว่าเป็นไง
ก็ มีดีมั่งแย่มั่ง
แล้วปัญหาและอุปสรรคที่เจอ เจออะไรบ้าง
เจอเรื่องการสัมภาษณ์ติดๆพูดติดๆขัดๆมั่งครับ
อืม แล้วคิดว่าตัวเองจะได้รางวัลสักรางวัลไหม
คงน่าจะได้ครับ
น่าจะได้ใช่ไหม
ครับ
โอเคอ่ะมึง
ครับ
เป็นไงบ้าง
ครับก็ดีดีครับ
มึงแลบลิ้นใส่กูเหรอ
ไม่ได้แลบลิ้นครับ
แลบลิ้น ผิดพลาดตรงไหนบ้างวันนี้
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอะไรบ้าง
ครับหั่นหั่นหั่นพริกครับ
หั่นพริกทำไมอ่ะมึงใช้ฟันมีดหั่นเหรอ
หั่นผิดไปนิดหน่อยครับ
ฮะ
หั่นผิดไปนิดหน่อยครับ
หั่นพริกโดนนิ้วตัวเอง
หั่นพริกโดนนิ้วตัวเอง สมควร โอเคครับแข่งอะไรมา
แข่งกับไหวครับ
แข่งกับไปเป็นไงบ้าง
โอ้เหนื่อยกู
คิดว่าเป็นไง
โอ้ผมว่าหนึ่งในสามมีแน่โห
หนึ่งในสามคือจากบนใช่ไหมหรือจากล่างขึ้น
จากล่างขึ้นเนี่ย
อ่ะ
เอ้ยจากบนกูจาก
โอเคสู้
ครับ
วันนี้ครับก็เป็นวันพิธีปิดของการแข่งขันทักษะโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสครั้งที่ห้าครับก็จะเป็นวันที่มีการสรุปผลรางวัล และก็ประกาศผลรางวัลอย่างเป็นทางการครับวันนี้เรามาดูกันว่า ทางวิทยาลัยเรานะครับจะได้ไปสักกี่รางวัลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ อ่ะตอนนี้มาทำอะไรกัน มาทำอะไรกันเนี่ย
มาเล่นหอโหวตครับ
ขอโหด
ครับ
โหดหรือโหวต
โหวตครับ
เออ วันนี้ก็เป็นวันที่ว่าเราจะต้องเดินทางกลับแล้วผลของการแข่งขันต่างๆก็ได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตีเด็กได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่หกครับ
ที่หกครับ อ่าถัดมา อาหาร
ได้ที่สิบสามครับ
สิบสามทุยสิบสาม ถัดมาครับอ่างานตะไบมางานตะไบงานตะไบครับได้ที่เท่าไหร่ครับ
ที่สี่ครับ
ที่สี่ของอะไร
ของประเทศครับ
ของประเทศอ่า มางานไม้ครับงานไม้
ครับ
งานไม้ได้ที่เท่าไหร่ครับ
ได้ที่สองครับ
ของอะไร
ของประเทศครับ
สุดยอดมากที่ของของประเทศครับ
ระดับชาติ
ก็ประเทศไปล่ะ อ่า
ก็หลังจากที่ว่ามีการมอบรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก่อนที่จะเดินทางกลับจังหวัดเพชรบุรีครับ ทางเราก็ได้พานักเรียนของเราครับ มาเที่ยวชมพักผ่อนหย่อนใจกันที่หอโหวตครับ ซึ่งเป็นทางผ่านของเราพอดีครับ ทางผ่านจริงๆครับ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ไม่มีการออกนอกเส้นทางแต่อย่างใดเลยครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่ว่าทั้งทางคณะครูและเด็กๆได้เที่ยวกันที่หอโหวตครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
ด้านล่างซ้ายมือฝั่งด้านล่าง โอ้โห ยอด ไอ้เหี้ยหัวใจอ่อนแอไม่เสี่ยง เหมือนไอ้พวกที่โดดอะยังไง
แล้วเต้น
อ้าวไหนบอกไม่กลัวไง
ใจเย็นๆมันก็ต้องมีกันบ้างสามสิบห้าชั้นนะคะ
อ้าว
ตื่นเต้น
เดี๋ยวจะไปรอถ่ายเก็บข้างหน้า
เมื่อกี้พี่บอลบอกว่าอะไร
วันนี้น้องบีมมาทำอะไรครับ
มาโดด zipline ค่ะ
คิดว่าเป็นไงครับชีวิตนี้
สักครั้งในชีวิต
สักครั้งในชีวิต
นี่ยังไม่ทันได้โดดเลยกินแล้ว
มินนี่อย่าไปมองกลับมามินนี่ กลับมามินนี่ ชิบหายแล้ว กางเกงใช่ไหม ร้องไห้นี่กลัวหรือว่าเสียใจวะ
เออยกไปขึ้นยกไปขึ้นเออตัว เออ ไอ้สัส โอ้ เอาเด็กๆมาไป